ห้องน้ำ
เราต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่ามันจะก่อเรื่องตุลา ตุลาเนี่ยมันเอาแน่ เอามาแล้ว
แค้นเครื่องร้อนเดือดแดง โหมไฟ ให้แรง แดงทั่วแผ่น ดิน
อ่า ไปไปเคลียร์ให้หน่อย บอกว่าของยังลงไม่หมด
ใช้เป็นที่ให้รถวิ่งวน ไม่ใช่ที่ของคนหัวใจเสรี เอาไว้หลอกประชาชนว่าเรา
ให้ลูกซื้ออันละยี่สิบห้าบาท มันซื้อมาถุงหนึ่งร้อยสามเก้า
มาจากเหนือ มาจากใต้ตะวันตกไกล ไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สามรานบนหัวคน สามานสองคนปลดมันออกไป
ประกาศเครือข่ายประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย อำนาจเผด็จการเหนือรัฐได้ทำการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง คะแนนเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้ทำการฉีกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พร้อมกับแต่งตั้งพรรคพวกของตนสวมแทนเข้าไปใช้อำนาจ แทนประชาชนในทำเนียบรัฐบาล และองค์กรของรัฐอื่นๆ เสียเอง อย่างไร้ยางอาย นั่นในชั้นต้นประชาชนก็หวังกันว่าการรัฐประหารครั้งนี้จะสิ้นสุดลงในเวลาอันรวดเร็วด้วยการสืบ คืนอำนาจให้แก่ประชาชนโดยเร็ว จากการ ต่อสู้ด้วยการร้องขอและการเสียสละชีวิตของลุงนวมทองไพรวัลย์ อีกหลายชีวิตที่บาดเจ็บล้มตายจากการต่อต้านการรัฐประหารในเวลาต่อมา แต่การหาเป็นไปตามเช่นนั้นไม่ ชนชั้นเผด็จการยังคงแข็งก้าวยึดอำนาจวางตนอยู่เหนือกฎหมายตามเดิมมิหนำซ้ำยังเหิมเกริมคุกคามทำลายประชาชน จนถึงกับใช้กองทัพและอาวุธสงครามเข้าโอบล้อมระดมยิงสังหารหมู่ประชาชนในวันที่ สิบ เมษายน และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห้าสาม ทำให้ประชาชนล้มตายบาดเจ็บสูญหายจำนวนมากสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากเกียรติภูมิของประชาชนไทยผู้เป็นต้นทางของการผลิตเลี้ยงสังคมถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ พร้อมกับการถูกใส่ร้ายป้ายสีจับกุมไล่ล่าสังหารอย่างไม่ขาดสาย แทนที่ชนชั้นเผด็จการ เหนือรัฐจะสำนึกผิดคืนอำนาจให้แก่ประชาชนกลับพากันก่อการ ทำเข็น เข้าฮุก กอบโกยเอาภาษีเงินกองกลางของส่วนรวมไปอีกมหาศาล ทั้งยังก่อหนี้สินไว้ให้เป็นสมบัติส่วนรวม คณะรัฐประหารครั้งนี้การกระทำของคณะรัฐประหารเป็น ประดุจดังมหาโจรที่ปล้นฆ่าข่มขืนเจ้าทรัพย์และจับเจ้าทรัพย์ให้เป็นเชลย ทางชนชั้น หาเลี้ยงชนชั้นเผด็จการตลอดไป โดยผูกมัดด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่พวกเขาทำขึ้น เมื่อชนชั้นเผด็จการ ได้ปล้นชิงอำนาจประชาชนและเข้าปกครองอย่างโหดร้ายทารุณหลอกลวงประชาชนเช่นนี้ เครือข่ายประชาธิปไตยที่มีสมาชิกเครือข่ายทั่วประเทศ สามสิบสาม องค์กรได้ประชุมหารือพร้อมใจกันประกาศการต่อสู้กับรัฐประหารทุกรูปแบบรวมทั้งต่อต้านการรัฐประหารที่ชนชั้นเผด็จการเหนือรัฐกำลังกระทำซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารซ่อนรูปโดยตุลาการโดยทหารหรือโดยการฉ้อฉลทางรัฐสภาและองค์กรอิสระก็ตามจึงขอประกาศให้วันที่ สิบเก้า กันยายนของทุกปีเป็นวันต้านรัฐประหารแห่งชาติสืบไป พร้อมกันนี้เครือข่ายประชาธิปไตยจะได้ร่วมมือกับองค์กรประชาชนสมาชิกรัฐสภานักวิชาการนักศึกษาและผู้รักชาติรักประชาธิปไตยทุกสาขาอาชีพ ในการผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเปรียบได้ซึ่งเปรียบได้กับกฎหมายโจรฉบับนี้ด้วยการต่อสู้รณรงค์อย่างถึงที่สุดจนกว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมาใช้ใหม่ จึงขอให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายจงพร้อมใจกันช่วยกันสนับสนุนเครือข่ายประชาธิปไตยในการรวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อเพื่อยื่นต่อรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ ทั้งฉบับ และโปรดเข้าร่วมชุมนุมรณรงค์ในพื้นที่ทั่วประเทศและสร้างมติมหาชนในการสร้างรัฐธรรมนูญของประชาชนฉบับใหม่ให้สำเร็จสืบไปเครือข่ายประชาธิปไตย สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ เพราะรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นนั้น ในเวลาไม่นานนักก็ก็มีการยึดอำนาจคืนอีก ทุกวันนี้รัฐธรรมนูญของเรานั้นประเทศ
เอานะยิงยิงแล้วยิงไงอ่ะพังแล้วอ่ะ พังแล้วอ่ะจะยิงยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ไปเอาปืนใหม่นะไป เลิกเล่นละหลอกคนดูแค่นี้ก็พอเหนื่อย สู้มันสู้มัน